สวัสดีทุกคน นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ นะฮะ เป็นวันที่คนโสดหลายๆคน แทบจะไม่อยากออกไปไหนเลย อยู่บ้านดีกว่า นะ เฮ้ยเสียใจนะครับอย่าไปสนใจครับ มันก็เป็นแค่วันวันหนึ่งนะครับ ที่เราจะมอบความรักให้แก่กัน คนเราถ้าเป็นแฟนกันเราสามารถมอบความรักให้ได้กันทุกวันนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นแค่วันวาเลนไทน์วันเดียว นะครับผม มา วันนี้นะครับเราอยู่กันที่หน้าเว็บของเกม Infestation นั่นเองนะครับผมก็วันนี้จะมาเปิดกล่องกันวาเลนไทน์เลยฮะ Romance Box นะครับ ก็เป็นสไน ลายแบบ วาเลนไทน์ฮะ แบบสีสวยมาก ชมพูหวานแหวว มากๆเลยนะฮะ ก็เปิดใช้ราคา ห้าสิบ จี ซี เช่นเคยนะฮะ ก็เปิดได้ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็ต้องรีบมาเปิดกันแล้วนะ อีกไม่กี่วันฮะ อีกประมาณห้าวันนะครับ ของรางวัลนะฮะ ก็จะเป็น Romance Muser เอส พี หก นะครับ damage บวกห้า เพิ่มความทนทานแล้วทนทาน แล้วก็ Valentine Effect นะฮะ แล้วก็เป็นเอ่อ หน้าไม้นะครับ ยิงกระจาย ห้า ลูกนะครับ แหม ยิงแล้วแบบออก ห้าแฉก นะ แล้วก็เกราะนะครับ custom กอริล่าเป็น Romance นะครับผม แล้วก็กระเป๋า นะครับ เพิ่มน้ำหนัก ห้าสิบ นะครับ ความจุใส่สองช่องนะฮะ แล้วก็เป็น Twin Head Heart Twin Heart Hairband นะครับผม เป็นที่ใส่หัวกระบาล แล้วก็เป็นยาทั่วไปนะฮะ เอฟเฟกต์ใหม่นะครับ เท่าที่ผมไปดูมาแบบเป็นอะไรที่สวยมากครับ เราต้องดูในคลิปนะฮะ มาเราเลื่อนเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า อ่า ปึ๊บ นี่ครับ อะไรที่สวยงามมาก Infestation Server Story นะจ๊ะ นี่คือหน้าไม้นะครับ โอ้โห ยิงอยู่ที่ห้าแฉก บ้าไปแล้ว ชาร์จได้เลยอย่างงี้ <laughs> ยิงออกห้า ห้าลูกอย่างงี้ชาร์จได้เลยเนี่ยมีเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ที่สวยงามมาก แหม ต้องจับจองซะแล้ว เปิดแม่งวันวาเลนไทน์เนี่ย เรามาดูดวงกันว่าเราจะได้ไหมนะครับ มากดเปิดดีกว่า มา โอเคครับ เราเข้ามาที่หน้าเปิดกล่องกันแล้วนะครับ แหม เห็นหน้าแม่งแล้วกูไม่กล้าเปิดน่ากลัวชิบหาย แหม เราก็จะเปิดเป็นจำนวน ห้าสิบ กล่องนะครับ ก็ สองพันห้าร้อย จี ซี ครับ ก็พอใช้แล้วเงินก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยหกสิบ จี ซี นะครับ มา เรามาเปิดกล่องแรกกันเลยครับ ครั้งแรกนี่เป็นอะไร มันต้องเป็นอะไรที่ดีมากๆครับ ครั้งแรกนะครับ เปิดมาครับ ครั้งแรกนี่บอกเลยว่าสไนมาครับ แน่นอน ครับ Thunderstorm หนึ่ง อี เอ นะฮะ กล่องแรกนะครับ กล่องแรกมาก็เป็นเปิดเป็นของดีแล้ว จริงๆในส่วนที่การมองนะฮะ การมองว่า เอ้ย เราได้อะไรหรือเปล่า คือคุณสามารถมองทางด้านขวานี่นะครับ ว่าใครได้อะไรกันบ้าง คือมันจะเห็นชัดมากฮะ เดี๋ยวผมเลื่อนให้ใกล้ๆแล้วกันนะครับ อ่า จะได้มองกันแบบชัดๆเลย มาเปิดกล่องต่อครับ กล่องต่อไปจะได้อะไรกัน คือแบบไม่เห็นอะไรสีชมพูเลยฮะ <laughs> แม่งมีคนได้สไนไปคนหนึ่ง เฮ้ย กูไม่ได้อีกแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ ทำไม โอ้โห กาแลก ไม่เอา เอ้ย แต่โล่โล่สีได้ก็ดีนะ เพราะว่าไม่ค่อยมีเหมือนกัน <laughs> ว่าอันต่อไปฮะ โอ้กระเป๋าก็ยังไม่ได้อ่ะ มาดูกันว่า ห้าสิบ กล่องนี่จะได้อะไรบ้างครับ เซตห้าสิบ กล่องเรา นะ เราเป็นสายเปิด ห้าสิบ กล่องอยู่แล้ว I love you ฮะ อ้าวไม่ขึ้น อ้าวแล้วกูอ้าวเดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นเหรอฮะ ปกติจะขึ้นนะ อ้าวแปลว่ารู้สึกจะไม่ขึ้นแล้ว ก็ดีครับ อ่า เราได้แล้วฮะ Romance Backpack หนึ่ง อี เอ นะจ๊ะ อ่า ขึ้นครับ ขึ้นขึ้น <laughs> แต่มันจะขึ้นช้าหน่อย โอเค กระทงฮะ มันหมดเทศกาลไปแล้ว มันวาเลนไทน์แล้วเพื่อนเอ้ยมากระทงหลงทางอะไรกันนักหนาโอ้โหเลย อีกนิดนึงก็ snipe แล้วฮะ เป็น มีคนได้ snipe แล้ว ไอไอเชี่ยด่าแม่ง <laughs> ด่าแม่งวิชา นะครับ เปิดกล่องต่อไปครับ เปิดไปเรื่อยๆนะฮะ แบบไม่อยากจะรับรู้เลยทีเดียว ออกมาเป็น อือ medkit medkit fuck my medkit snipe ผ่านหน้าไปฮะ Gigabyte Antibiotic หนึ่ง อี เอ นะครับ แหมจะร้องไห้ ออกมาเป็น twin ก็ไม่ได้ฮะ โอ้ ตายละ อยากจะบ้าตาย ปึ๊บออกมาเป็นบาดาบูมอีกแล้ว โอ้ บาดาบูมนี่เยอะมาก อยากได้เกราะ เกราะน่าจะสวยอยู่ หน้าไม้ก็ได้ <laughs> อยากอยากลองยิงดู อยากลองยิงแบบห้านัดดู เราว่าเราจะไม่หัวร้อนด้วยวันวาเลนไทน์เราก็อยากมีความสุขกับวันวาเลนไทน์อะไรอย่างงี้เกาะผ่านหน้าไป พ่อมึง เสียใจอย่างแรงเลยนี่ โอเค ออกมาเป็น โอ้โห medkit อีกแล้วฮะ ตายแล้ว กูซื้อเองก็ได้ ไม่จำเป็น <laughs> ไม่ต้องให้กูเลยก็ได้ครับ โอ้ my god กาแล็กชิลนะฮะ โอ้กาแล็กชิลอีกแล้ว มันมีคนได้ snipe อีกแล้วฮะ ไอ G O N สอง X X X สัตว์ เฮ้ย ผ่านหน้าไป แหมกำลังด่าอีกคน ไม่เคยมีคำว่า snipe ขึ้นมา ดูมึงได้โล่มได้เกาะกันเต็มเลย กูนี่เปิดมาได้อะไรบ้างไหมฮะ วันวาเลนไทน์นี่เคยมีอะไรดีไหม ฮะ เปิดกล่องยังไม่ได้ของดีๆเลยอุตส่าห์แบบมาวันมาวันแห่งความรักเลยเนี่ยมาเปิดกล่องวันแห่งความรักเผื่อจะแบบมีโชคดีๆกับเขาบ้าง เคยได้ไหมเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ยหน้าไม้ หน้าไม้ยังผ่านหน้าไปเป็นการเหล็ก ฮะ หน้าไม้ผ่านหน้าไป แหมแม่ง เดี๋ยวเผาแม่งให้หมดเลย นะ อย่าให้มีนะ ของแบบเนี้ย ไว้ที่ร้านไม่ได้นะ เราจะตรวจจับให้หมดเลย นั่นมัน จี ที เอ <laughs> โอ้ my god แหม่ ปึ๊บ ออกมาเป็นบาดาบูม โอ้ โอ้ my god นี่แบบเปิดไปประมาณเกือบครึ่งแล้วฮะ snipe ไม่ผ่านตาเลยครับ สตาร์แน็กซีแม็กครับผม อยากจะร้องไห้ มึงได้กันได้ไงเนี่ย ไออืทำไมกูไม่เคยได้ กากคิลเลอร์ฮะ มึงด่ากูกากก็ได้เว้ย มึงบอกมาเลยตรงๆ ทำอย่างเงี้ยฮะ มึงเป็นคนหรือมึงเป็นร่างทรงวะไอ้สัตว์ อ่ะ กูแลปิดนาวต่อเลยแหม โอ้ my god เปิดต่อไปเลยผมจะได้อะไรกระเป๋าอีกแล้วครับเอามาให้พ่อมึงใช้ไง ฮะ ไปที่สองแล้วไปที่สองแล้วนะครับ โอ้ยคิดไม่ออกบาดาบูมามาหาพ่อมึงเหรอปาไปฮะ ปาไปแล้วมันเคยตายไหม ฮะ <laughs> ทวินก็ผ่านหน้าไปโอ้ตายแล้วครับ ดวงแย่มากเลยฮะช่วงนี้ <laughs> แม่งไม่ได้อะไรเลยได้กระเป๋ามาสองใบฮะฮะ ให้กูไปใช้กับแฟนเหรอบ้าหรือเปล่าสไนมีไหมสไน เกาะก็ไม่ถึงฮะแหม่เกาะเกาะลายสตรอเบอรี่ฮะ <laughs> เกาะลายสตรอเบอรี่ด้วย ตอนนี้เราน่าจะเหลือประมาณสิบกว่ากล่องนะครับสไนไม่ถึงอีกแล้ว โอ้ my god โอ้ my god นี่มึงให้เบอร์ใช่ไหมเนี่ยฮะไอศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยมึงให้เบอร์ใช่ไหมเนี่ยศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยชิบหายแม่เปิดต่อฮะโอ้ตายละ คือเกราะมันก็ออกนะฮะของก็ออกนะฮะแต่ผมแม่งไม่ได้ไง กิกะไบต์ฮะกิกะไบต์ฮะโอ้ย ไอ้ จะร้องไห้เอาชุดเกราะมาแล้วครับผมโอ้ยนึกว่าจะไม่ได้เกราะแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้กระเป๋า สองใบ เกราะหนึ่งตัว นะครับหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่บางคนที่เขามากับดวงนี่เขาได้มากับดวงจริงนะ แบบเปิดกล่องเดียวนี่แบบได้สไนเลยก็มีนะฮะ แฟดแบงให้กูไปฟาร์มผีแล้วครับแหม อยากจะบ้าตาย อันต่อไปเป็นไรดีกว่า ปึ๊บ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  ไอสัตว์ทำไมไม่ <laughs> ทำไมไม่ถึงก็คือแบบมึงไม่มีแรงเหรอครับ ไอศูนย์เก้านี่มึงได้อีกแล้วเมื่อกี้มึงเพิ่งได้เกาะมึงได้สไนต่อฮะฮะมึงแฮกมึงถามพ่อมึงไอตัดโอ้โหหยาบคายเลย โอ้โหไม่ก็แต่สไนไม่ออกอีกสองกระบอกฮะ โอ้โหจะร้องไห้ครับ ตอนนี้ก็ อีกประมาณ สิบกล่องนะครับสิบกล่องสุดท้ายแล้วครับ สิบกล่องสุดท้ายแล้วครับมา กล่องที่สี่สิบเอ็ดนะครับตอนนี้กล่องที่สี่สิบเอ็ดแล้ว นะถ้าผมคำนวณไม่ผิด นะสี่สิบสองครับสไนออกไปอีกสองคือเท่าที่ผมดูสไนออกไปสี่ประมาณห้ากระบอกนะฮะที่ผมเห็นตอนนี้ คือแม่งไม่แม่งไม่ให้ผมเห็นเลยฮะ <laughs> โอ้ย ฮะกล่องที่สี่สิบห้าครับ สี่สิบห้าแล้วครับเปิดกล่องไปแล้วสี่สิบห้ากล่องที่สี่สิบห้าเป็น โล่ Thunderstorm นะครับ อือ อึ๊บสไนสไนผ่านหน้าไปเป็น T Esport Medical Medicine Med โอ้ เปิดได้กี่วันวะ สี่อันประมาณสี่อันนะฮะ อ่าเหลืออีกสองอันแล้วฮะสามอันฮะ ต่อไปที่กล่องที่สี่สิบเก้านะฮะ กล่องที่สี่สิบเก้าครับสี่สิบเก้าสไน โอ้ย กล่องสุดท้ายครับห้าสิบกล่องฮะ ปั้งเข้าไปครับ ดูกล่องสุดท้ายครับกล่องสุดท้ายนี่เขาบอกว่าจะได้ของดี ใครบอกวะ <laughs> แม่รู้สึกดวงจะแย่มากครับแหมวันวาเลนไทน์ทั้งทีเนี่ยดวงน่าจะดีสักนิด นะครับสำหรับใครก็อยากเปิดกล่องนี้นะครับก็สามารถเปิดกันได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นะครับก็สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ ใครที่มีแฟนแล้วก็ขอให้มีความสุขกับแฟนนะครับมีความสุขกันตลอดไปคบกันไปนานๆนะครับผมมีอะไรก็คุยๆกันด้วยเหตุผลนะครับอย่าใช้อารมณ์ในการคุยนะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนกันเร็วๆนะครับผมเรื่องแบบนี้มันต้องมันต้องใช้เวลาครับจริงๆไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปหาแล้วครับเดี๋ยวมันก็มาเองครับถึงเวลานะ ก็ วันนี้ แม่งได้อยู่สามอย่างฮะกระเป๋าสองใบก่อตัวหนึ่งฮะสไนไม่มาไม่เห็นเลยฮะแล้วสไนมันคนอื่นได้กันแบบเต็มมาก เซ็งครับบอกเลยว่าวันนี้เซ็งมากโอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ถูกใจก็ลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมไปไลค์ Fanpage กันด้วยนะครับผมอยู่ทางใต้ description นี้เลย โอเคครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ